สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกับนิวเบน Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนิวเบนก็ไปซื้อของมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ บ่ได้ตั้งใจไปซื้อของดอก ไปหาหมอฟัน ไปทำฟันมาก็เลยแวะซื้อ มันอยู่ติดกันกับห้างเอเชียเนาะพี่น้อง เบิ่งว่านิวเบนเบิดมาจักบาท เบิดมาจักดอลลาร์มา หมดมา 51.05 ดอลลาร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอันเงินแคนาดาเด้อ เบิ่งว่านิวเบนได้หยังมาแน่เนาะค่ะ เบิด 51 ดอลลาร์จุด 5 เซนต์เนี่ยเนาะค่ะเนาะ ห้างเอเชียนี่ก็ได้บักหุ่ง บักหุ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง บักหุ่งอัน บักหุ่งราคาลูกละ 5 ดอลจุด 7 เซนต์พี่น้อง 5 ดอล 7 เซนต์เนี่ย บักหุ่งเลยเนี่ย แล้วก็แครอทมาสี่หัวไว้จะใส่ตำบักหุ่ง แล้วก็มะเขือม่วงพี่น้อง เขือม่วงมาไว้แต่ว่าสิเฮ็ดซุปซั่นเด้ มื้อนี้อัน เห็นผักกาดขาวมันงาม เลยคิดว่าอยากกินต้มจืดพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดอันต้มจืดใส่เต้าหู้ แล้วก็ได้วุ้นเส้นมานำเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นมานำ แล้วก็เห็นมาม่า ซื้อมาม่ามาอีกคือเก่าแล้ว มาม่าห้าห่อนี่ 2.3 กว่าเซนต์พี่น้องค่ะ 2 ดอลลาร์กว่า แล้วก็ซื้อกาแฟ 3 in 1 มาคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะ กาแฟขาว 3 in 1 แล้วก็เห็นลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด ก็เลยซื้อมาแพ็คหนึ่ง 7 ดอลจุด 47 นะพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็กะหล่ำปลีของเอเชียบ้านเฮาล่ะ เวลากินกับน้ำยาขนมเส้นมันอ่อนดีพี่น้อง ไอ้กะหล่ำปลีเนี่ย แล้วก็คือเก่าเลยนี่ดูนะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาสองถุง ถุงละ 5.99 ถุงละ 6 ดอลนะพี่น้องค่ะ สองถุงเนี่ย 12 ดอลจ้า ลูกชิ้นปลาขาว ลูกชิ้นปลาใหญ่ โอเคแล้วพี่น้อง เงินนั่น 51 ดอลกว่า ได้ของอันร้านเอเชียเฮามาส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ นิวบ่ได้อันแกะใส่ถาดดีดอกมื้อนี้ อันว่าสิบ่รีวิวล่ะ ก็เอาไปเฮ็ดไปพอได้มีวิดีโอเนาะพี่น้อง ให้พวกพี่น้องทางเมืองไทยฮู้ว่าเงินนั่นแคนาดา เงินนั่นเมืองไทยเฮาเนาะ ไอ้การกินอยู่อันต่างประเทศอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ นิวอันก็มีสวนอยู่ แต่ว่านิวบ่ได้เฮ็ดดอก นิวอันใช้ชีวิตแบบในเมืองแหน่ เฮ็ดงานแล้วก็ซื้อของแค่นั้นล่ะ เอาแบบง่ายๆ พี่น้อง สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ บ่เฮ็ดยาวดอกพี่น้องเฮ็ดพอ3-4 นาทีพอได้ทักทายเด้อ บ่ต้องไปนั่นดอกเบิ่งส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเราบ่ต้องไปซีเรียสดอกเอาแบบตามสบายไผมันเนาะพี่น้องค่ะ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมนิเวน Channel ก็ฝากจดหมายหน่อยไว้เดี๋ยวนิ้วอัน เวลานิ้วลงคลิปนิ้วสิไปเยี่ยมเด้อพี่น้องค่ะไปซาแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่านิ้วบ่ค่อยได้ลงคลิปดู โอเค thank you บ๊ายบาย